ถ้าคุณกำลังงงกับชีวิตเชิญทางนี้ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ตอนนี้กำลังงงกับชีวิตจนไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีแน่นอนครับเวลาที่เราทุกข์ไม่มีใครหรอกที่จะชอบความทุกข์ของตัวเองทุกคนก็อยากจะมีความสุขกันทั้งนั้นแต่จริงๆแล้วในชีวิตมนุษย์นั้นทุกคนนั้นต่างก็มีความทุกข์ความสุขคละเคล้ากันไปบางเวลาเราก็มีความสุขและในบางเวลาเราก็สามารถที่จะมีความทุกข์ได้เช่นกันสุขกับทุกข์นั้นก็มามาไปไปไม่มีสุขใดที่จีรังถาวรและไม่มีทุกข์ใดที่ยั่งยืนตลอดกาลถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทุกข์อยู่ในตอนนี้ไม่ว่าเรื่องที่คุณทุกข์นั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่างที่ผมบอกไว้ครับทุกคนนั้นต่างก็มีความทุกข์เหมือนกันหมดนั่นแหละเพียงแต่คนละเรื่องราวและเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มาเล่าให้เราฟังคือจริงๆแล้วบางคนน่ะเวลาที่ตัวเองทุกข์บางคนก็มักจะคิดตัดพ้อตัวเองประมาณว่าแบบทำไมเราทุกข์อยู่คนเดียวนะคนอื่นเขามีความสุขกันหมดคุณแน่ใจเหรอว่าคุณเป็นคนเดียวที่มีความทุกข์นะคนที่รวยแสนรวยก็สามารถมีความทุกข์ได้คนที่จนแสนจนก็มีความทุกข์คนที่มีฐานะปานกลางก็มีความทุกข์และก็แน่นอนครับเรื่องความทุกข์นี้ก็ไม่เว้นแม้แต่คนร่ำรวยทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดหรืออยู่ในสภาวะแบบใดทุกคนก็สามารถมีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นเอาล่ะครับไม่ว่าเรื่องทุกข์ของคุณนั้นจะเป็นยังไงแต่วันนี้และในวิดีโอนี้ผมมีทางออกให้คุณครับทางออกที่ว่านั้นก็คือหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ใช่ครับหนังสือที่ว่านี้เป็นหนังสือธรรมะที่คุณจะสามารถไป DOWNLOAD ได้ตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้ของ vdo นี้หรือถ้าคุณยังไม่อยากที่จะอ่านหนังสืออยากจะฟังเป็นคลิปวิดีโอผมก็มีมาให้คุณด้วยครับคือใน YouTube นั้นจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่านเอาไว้เป็นหนังสือเสียงด้วยเช่นกันยังไงผมก็อยากจะให้ทุกคนลองเข้าไปฟังคลิป vdo นี้ดูครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าใครอยากจะอ่านก็ DOWNLOAD ไปอ่านได้เลยตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้ vdo นี้อย่างที่ผมบอกไปพูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้วจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เคยช่วยชีวิตและก็เปลี่ยนชีวิตและความคิดของผมในช่วงหนึ่งของชีวิตผมที่ผมกำลังงงๆกับชีวิตว่าผมควรจะเดินไปทางไหนดีคือตั้งแต่ผมเกิดมาผมคิดว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ความคิดของผมนั้นสับสนสุดๆถึงแม้ว่าชีวิตช่วงนั้นของผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นช่วงที่ผมน่าจะมีความสุขมากๆเพราะว่าฝันที่ผมกำลังคิดอยู่และทำในตอนนั้นน่ะมันก็ประสบความสำเร็จดีคือเรียกได้ว่าเกินฝันที่ผมเคยฝันไว้เอาอย่างนี้ดีกว่าคือพอดีช่วงนั้นน่ะก็อย่างที่ว่าแหละครับผมกำลังทุกข์อยู่และผมก็กำลังงุนงงสับสนกับชีวิตของตัวเองว่าควรจะเดินไปทางไหนดีจนพอดีมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมก็ได้พบเจอกับหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญในบ้านญาติของผมซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นผมก็ได้เปิดมันขึ้นมาอ่านดูพูดง่ายๆว่าพออ่านหนังสือชีวิตเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะช่วงนั้นความคิดที่มืดมนตีบตันตีบตันของผมในช่วงนั้นน่ะก็สว่างขึ้นเลยอย่างไม่น่าเชื่อและเอาจริงๆแล้วอ่ะหนังสือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่เปลี่ยนความคิดกับชีวิตของผมไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากจะให้ทุกคนในที่เนี้ยที่กำลังดู vdo ของผมอยู่อ่ะลอง DOWNLOAD หนังสือเล่มนี้ไปอ่านดู คือถ้า DOWNLOAD ไปแล้วก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หรือมือถือของคุณก็ได้ คือเก็บไว้เลยตลอดกาลก็จะดีไม่น้อย เพราะจริงๆแล้วในบางครั้งที่ผมทุกข์ขึ้นมาแบบไม่มีสติ ผมก็มักที่จะชอบเปิดหนังสือเล่มนี้อ่านครับ คือจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยที่บ้านของผมอ่ะที่ผมอยู่ในตอนเนี้ยก็มีหนังสือชีวิตเป็นอย่างนี้ด้วย คือเป็นหนังสือเล่มจริงๆอ่ะครับ ที่เป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือ PDF ที่ผมเก็บไว้อ่านในคอมพิวเตอร์ เชื่อผมเถอะหนังสือเล่มเนี้ยจะทำให้คุณมีสติกลับคืนมาได้อย่างแน่นอน เพียงแต่คุณต้องอ่านให้จบเท่านั้น ปัจจุบันเนี่ยผมก็เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ไปหลายรอบแล้ว ผมจำไม่ได้หรอกว่ากี่รอบ แต่น่าจะมากกว่า 3 ครั้งอะครับ โอเคครับ นี่คือหนังสือธรรมะดีๆที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนในวิดีโอนี้ ยังไงก็ลองเข้าไปอ่านหรือเข้าไปฟังคลิป VDO ก็ได้นะครับ ขอให้โชคดีครับทุกคน จงมีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวันครับ แล้วทุกอย่างจะดีเอง ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ โชคดีครับ